สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
สู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ลุงช่างแวะนะคะ อาหารริมทางปลาเผา ไก่ย่างปลาเผาถูกใจลุงช่าง ลุงช่างชอบทานปลานิลเนาะ นะคะ อ่ะนะลุงบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้า นะก็พาทีมงาน นะคะ โอ้เอสชิดก็กำลังลุ้นนะคะ ป้าจัดจักใบละพี่น้องเด้อ
ผู้อื่นสื่อนะมาทายเขามาจ้าเจ้าของสื่อคือละที่ที่หาที่ไป
เอาบอกว่าเอสชิดลุ้นลุ้นลอตเตอรี่ไงจะได้มีโชคไง เออ เอาจักใบก็เอาเลยเลยชิดเด้อ เออ
วันที่หนึ่งจะได้รู้นะครับ
ไป อ่ะโอ้ยโอ้ถูกใจอีกแล้วถูกใจอีกแล้ว
ลูกกับต้นแข็งปันอยู่แล้ว
วันนี้กินไข่คนละลูกนะครับ
โอ้มีไข่ด้วย มีไข่
ครับเอากรอบบนนี้หน่อยเนี่ย
อ้าวจัดให้จัดให้
ผมทอดให้อีกหน่อย
เรามาแวะ
ถุงเท่าไหร่แม่
ไข่แล้วก็แกะแล้ว
โอ้ถูกใจลุงช่างแล้ว โอ้ย
เออแนวนั้นแหละ
อีหยังอีหยังเนี่ยเขาเรียกหยังน่ะ
เราไปทานข้าว
ตำบักหุ่งนะ
โอ้
ไปอันนี้ครับไปอำเภอขวาวศรีนครินทร์ไปถวายพระป่าครับพระป่าเพื่อการศึกษา ข้างดำและข้างขาวแม่ อ้าว
อืม
เลี้ยงแล้ว
หมอบอกเรียกแล้วมันคือปลาหมอแต่เนาะ
จ่ายเงินมันแม่ จ่ายเงิน
เอา
ไปจ่ายเลย
ข้างขาวไม่ใช่แม่
ค่าลอตเตอรี่
เขียดหมูข้างดำเลย
ป้าดแอดชิดจัดเต็มครับพี่น้อง
อันนี้กบหรือเขียดครับตัวนี้
มีแต่เขียดนั่นแหละ
อันนี้ก็เขียดบ่ ไป
โอ้ย ใจเย็นใจเย็น
ไม่มันเหมือนมันเหมือนรองเท้ารองเท้าซื้อ
กินยัง
รองเท้าซื้อมาใหม่ๆกัดก่อนนะรองเท้า
คนนึงไข่คนนึงเขียด
ฮะ รองเท้าเราซื้อมาใหม่ๆเราต้องกัดเพื่อไม่ให้มันกัดเรา
เออ
เขียดเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ซื้อมายังไม่ทอดเราต้องกัดมันก่อน
ครับ
เออจะจะลืมเกิดบ่ เดี๋ยวก่อนพาไปเอาอยู่งาน
เดี๋ยวแวะวัดข้างหน้าก็ได้พี่
เดี๋ยวก่อนพาไปเอาอยู่งานลืมเกิด
เห็นไข่เขียดใหญ่วันนี้ไข่เขียด ไข่
ไปสร้างกระเป๋านะแม่
ครับเลขอะไรดังพ่อคนนี้น่ะ นายกสามหนึ่ง
มาเดี๋ยวปิ้งไก่เดี๋ยวปิ้งไก่
รถเลยขอเลขสามหนึ่งคนนี้เลย
เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคแล้ว เสี่ยงโชคแล้ว
เท่าไหร่พ่อสองร้อย เพราะว่าไม่ออกตัวไหนอ่ะพ่อคิดว่าออกตัวไหน ไม่ใช่พ่อเอามากระดาษ
ปลาสอง
ไม่มีมีบอยเอาพ่อมาเอา
จำเมืองจำเมือง
เอา
ปลาสั่งแล้ว
เอาตำถ้วยหนึงตำหนึ่งนะเห็นไหม
ตำปลาไหมครับ
ต้มต้มไก่บ่
สองหนึ่งสอง
ต้มไก่
ไ
ไปแล้วสองไก่ย่างแล้ว
อยากสดหนัก ต้มไก่พร้อมแล้วค่ะ
อันอันน้ำเปล่ามันจะสอง
ลุงช่างก็ช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่นะคะ
แอนเฟมิลี่นะครับใกล้จะถึงบ้านแล้วก็ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แก้วยังไม่หกนะครับใกล้จะถึง
เอาเอาเอามาเลยค่ะเอาเอาต้มไก่ออกก็ได้เอา
แตน
เอาโต้ต้มไก่เอาสองมา
สองร้อยจ้า จำหน่ายแล้วพ่อ
ต้มไก่บอก ไม่กินเนื้อ กินเนื้อ
เจอลอตเตอรี่จำหน่ายแล้ว
บ้านนา
เราเจอแล้วลอตเตอรี่จำหน่ายแล้ว ข้างนอกนี่นี่ครับผมพอเปิดปั๊บจำหน่ายแล้วนี่
ออมเนื้อ
แม่นบอก
ได้จ้ะออมเนื้อ
เนื้อมดเอาเนื้อเบิดแล้ว
สาธุขอเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อพ่อ
ออ่างไม่เอกออ่างมอมา
ไปเอาน้ำผมเด้อก่อนเด้อ ไอ้ฮอดไปหาบ้านปู่ผมเลยผมให้พ่อให้โบนัสพิเศษพ่อเลย
นะ
ครับ ผม
เราไม่รู้ว่าลุงช่างซื้อเลขอะไรเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
เออมันถึงคนละถึงรางวัลที่หนึ่งเอ้วคนละ
อยากรู้ใช่ไหม
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
โอ้
โ
โอ้ ซื้อซื้อ สั่งแล้วนะ
ถ้ามีสิบเจ็ดทุ่ม วิ่งรีบวิ่งมาหาก็เลยนะ อ่ะกับร้านออ่างเนี่ยออ่างไม่เอกออ่างมามาหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
สาม
ก็เป็นร้านอาหารอีสานเลิศรสนะคะ ก็มีส้มตำไก่ย่างปลาเผา นะนะ แบบบ้านๆสไตล์เนี่ยนะลุงป้าชอบทานกับข้าวบริเวณแบบนี้อู้เพราะบิ๊กซี บิ๊กซีอยู่ตรงนี้เอง
โอ้บิ๊กซีเล็กนะ
อ่าบิ๊กซีเล็ก เออบิ๊กซีเล็ก อ้าวเจออะไรจะถูกใจอีก
ว้า มาแล้ว
ว่า
เราขับรถเดินทาง
เออแม่น
เอาถั่วคั่ว
ถั่วคั่ว
ก็พูดแล้ว
อากาศในตู้จะ
เออหอมเสียงดัง
ถุงเท่าไหร่แม่
ถูกใจอีกแล้วถูกใจอีกแล้วป้า
เอาเพิ่มบ่
ป้าด
ซื้อไปแล้วรีบกินเด้อเวลาขึ้นรถเด้อก่อนลงเราต้อง ระบายก่อนนะ
ตรงให้คนข้างหน้ากินก่อนนะ
ใส่ให้เอามา
จะกินหลายนะเดี๋ยว
คนขับกินถูกต้องแล้วครับ คนข้างหลังไม่ต้องกินผมคอยได้มาทั้งหมด
ใส่ถุงไว้
เหมาหมดอีกแล้ว ถั่วคั่วถั่วคั่วนะฮะถั่วคั่ว
อันนี้คิดความอาหารเด้อ เม็ดมะขาม
หอมทอดเขียดหน่อย
โอ้โห
เฮ้ย
เออดังเลยแยกพวกเนาะ พี่โกพี่โกไปเลยพี่โกนั่งรถกับเขาพี่โกอ่ะ ดังดังเขาแยกพวก
ขอน้ำแข็งหน่อยครับ
ตัวที่สองเราแยก
อันขอน้ำแข็งนะครับผม
โอ้โหเก็บเงินไว้
เดี๋ยวสักพักจะเอาไปกินบนต้นไม้นั่นแหละ
บอกบอกไปนั่งเป็นเพื่อนกันก่อน
ไปลุงแวะบ่แวะเลยวันมันว่ามันสิบ่ทันเวลาป้าบ่ทัน
อ่าเอาเอาเอาซีนเฉพาะส่วน
หอดไว้เดี๋ยวเจ็ดสิบโล
อาจารย์เดนมันไอ้ว่าเดี๋ยวเขาของพักอาบน้ำอาบท่า
เราก็ไม่ต้องสั่งเลยเด้อส้มตำส้มตำ
ในเมืองสุรินทร์
ริมริม
อันนี้ปลายกลัวเลยไปกินเขายังได้
แล้วขนาดนี้สงยังไม่คั่วนะครับ
เข้ากับ
ย่างไก่ย่างปลา
สร้างสร้างสร้างระบบบ้านบ้านสร้างนะ วันนี้พวกเขาเรียกว่าเป็นยังครับสร้างว่าอะไรเสืออะไรครับ
โอ้มันก็เลยว่ามันสร้าง
เออ
แต่สุภาพก็เลยว่า
ว่าอันมันนี้มันปิดก่อน
อันนี้มันปิดก่อน
เออมันก็เลยบอกว่าบ่ไปยังครับสร้างบ่ไปยังบ่สร้างบ่ได้เสืออะไร
แก้วไปสองใบ
อ้าวเก็บก็เลยจะพ่นไปยันเรื่องนี้
เราคั่วใส่อะไรถึงจะ
เนี่ยเออหายอีก
โอ้คั่วสุกแล้วใส่ปากเลยเวลา
น้ำลง
งานเข้าเลยครับพี่น้องโอ้นี่กำลังกำลังพิสูจน์
มันกำลังพิสูจน์เนาะ
ลมกลัวอะไรที่สุด
โอ้ถ้ากินถ้ากินหมดถุงนี่พี่น้องเอ้ยนั่งหน้าบาทนี่เอายังไงเนาะบาทนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราก็กินนะครับคอลลาเจน
พักพี่
พักวิจี ดักล่วงหน้าไปก่อน ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสองครับ
เปเป็นต้น
ตอนท้ายด้วย
เอาได้กับเขา
ถั่วลิสงนายพลครับตอนนี้นะครับ ที่เป็นหนึ่งของถั่วลิสง
โอ้ยเอาเส้น
สิบบาทไก่
โอ้ลุงนะได้ถั่วก็นั่งสบะกินนะอร่อยเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็รอกับข้าวนะปลาสั่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในช่องแอนแฟมิลี่ฝากช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี